จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ราคะความกำหนัดยินดี ความพอใจ ความติดใจ รักสวยรักงาม ก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะหรือปราศจากราคะ จิตมีโทสะหรือปราศจากโทสะก็รู้ชัดว่า จิตมีโมหะหรือปราศจากโมหะก็รู้ชัดว่า โมหะความไม่รู้ตามความเป็นจริง จิตหดหู่หรือจิตฟุ้งซ่าน ก็รู้ชัด จิตเป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธิก็รู้ชัด จิตหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นก็รู้ชัด เห็นจิตในจิตทั้งภายในและภายนอกบ้าง เห็นธรรมคือทั้งความเกิดขึ้นและเสื่อมในจิตบ้าง สักว่าระลึกรู้เท่านั้น เป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว และไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก อย่างนี้แล ชื่อว่าพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ ขอให้สหายบุญทุกท่าน เจริญในธรรม ขอให้รู้แจ้งเห็นจริง ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านด้วยเทอญ สาธุธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พิจารณาเห็นธรรมในธรรม นิวรณ์ห้ามี หนึ่ง กามฉันทะ ความพอใจในรูป เสียง กลิ่น รส และโผฏฐัพพะ สอง พยาบาท ความปองร้าย สาม ความง่วงเหงาหดหู่ สี่ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ห้า ความลังเลสงสัยมีอยู่หรือไม่ ละเสียอุปทานขันธ์ห้า พิจารณาเห็นดังนี้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ ขันธ์ห้ามีความเกิดดับของขันธ์ห้า พิจารณาอายตนะภายในและภายนอกหกอย่าง ย่อมรู้จักในตา รู้จักรูป รู้จักหู รู้จักเสียง รู้จักจมูก รู้จักกลิ่น รู้จักลิ้น รู้จักรส รู้จักกาย รู้จักสิ่งที่พึงถูกต้องด้วยกาย รู้จักใจ รู้จักธรรมารมณ์ และรู้จักแต่ละคู่นั้นว่าเป็นที่เกิดสังโยชน์ เกิดไม่เกิดก็รู้ชัด ละได้แล้วก็รู้ชัด โพชฌงค์เจ็ด คือธรรมที่ตรัสรู้ หนึ่งสติ ความระลึกได้ จิตอยู่กับเรื่อง สอง ธรรมวิจยะ ความสอดส่องสืบค้นธรรม สาม วิริยะ ความเพียร สี่ ปิติ ความอิ่มใจ ห้า ปัสสัทธิ ความสงบกายใจ หก สมาธิตั้งมั่น จิตแน่วแน่ในอารมณ์ เจ็ด อุเบกขา มีใจเป็นกลาง เห็นตามเป็นจริง รู้ชัดตามอริยสัจสี่มรรคแปด พิจารณาเห็นธรรมในธรรมภายนอกภายในบ้าง เพียงสักว่ารู้ระลึกเท่านั้น เป็นผู้ตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว และไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม และรู้แจ้งเห็นจริงในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ